สวัสดีครับนะครับมาพบกับเซลนนท์อีกแล้วนะครับที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทป.รุ่งเรืองออโต้รถยนต์มือสองนะครับผมวันนี้อัปเดตสต็อกรถตู้นะครับผมเข้าใหม่สองคันนะครับคันนี้เป็นรถแบรนด์ที่ผมขายแล้วรู้สึกว่าลูกค้าประทับใจนะครับไม่ค่อยมีปัญหากลับมาเลยนะครับผมก็จะเป็นตัว
Okay.
Hyundai เอช วัน นะครับทั้งสองคันที่อยู่สองฝั่งซ้ายขวาของผมนะตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวมารีวิวนะครับตัวรถภายนอกภายในให้ลูกค้าดูแล้วกันว่า เอช วัน สองคันนี้มีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ เริ่มที่ฝั่งขวามือของผมก่อนนะครับคันนี้นะครับเป็น Hyundai เอช วัน ปี สองพันสิบเอ็ดจุดสิบสอง นะครับตัวนี้เป็น สองจุดห้า Deluxe Diesel บอดี้รถด้านนอกสีดำนะครับประตูคันนี้เป็นประตูสไลด์ธรรมดาไม่ได้ไฟฟ้านะครับผมแต่ข้างในเนี่ยคันนี้นะครับจะแต่งเป็น วี วี ไอ พี นะครับทั้งลำนะครับยกตัวชุด วี ไอ พี ของแกนสตาร์เล็กมาใส่ข้างในเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ซ้ายขวาเครื่องเสียงนะครับผม
Okay.
เบาะไฟฟ้านะครับผมตัวนี้จะนั่งได้แค่เจ็ดที่นั่งนะ ยู เอส บี ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับจอกลางเพดาน แอร์ลาวนะครับผมอุณหภูมิแยกสองฝั่งซ้ายขวามีให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของคอมเพรสเซอร์แอร์ด้านหลังนะครับผมแล้วก็เพิ่มเติมด้านท้ายนะครับด้านท้ายแต่ด้านท้ายคันนี้ข้อเสียของเขาคือมันจะเก็บสัมภาระได้น้อยนะลูกค้านะเพราะว่าเน้นนั่งสบายๆได้ไกลๆแล้วกันบอกเก็บสัมภาระข้างหลังค่อนข้างเก็บได้ค่อนข้างน้อยนิดนึงม่านทั้งคันมีให้แล้วนะครับว่าไปนะครับผมคันนี้บอดี้รถเป็นเครื่อง เอ หนึ่ง นะครับผมตัวรถปี สองพันสิบเอ็ดจุดสิบสอง ภายในห้องเครื่องคันนี้สภาพสมบูรณ์นะครับน้ำไม่มีไหลออกข้อต่อนะรุ่นนี้จะมีคนค่อนข้างห่วงเรื่องอ่าน้ำดันนะครับผมคันนี้ห้องเครื่องสวยนะครับท่อน้ำไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผมสวยงามมากพร้อมใช้งานครับห้องเครื่องคันนี้ส่วนอีกคันหนึ่งด้านนี้ฝั่งขวามือเป็นสีเทานะครับคันนี้เป็นตัว Hyundai เอช วัน Deluxe ปี สองพัน สิบสี่จุดสิบห้า คันนี้รถลำดับที่หนึ่งนะครับ รถมือเดียวไมล์แปดหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะครับ ก็จะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไม่มีคูดนะครับ อุณหภูมิแยกซ้ายขวามีให้แล้วนะครับผมจอกลางเพดานมีให้ เพิ่มเติมคันนี้ได้ประตูตัวนี้เห็นไหม ออโต้สไลด์นะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้า แต่ตอนนี้ผมกดเปิดเป็นโหมด manual ไว้ก่อนนะ ผมไม่ได้เปิดเป็นไฟฟ้านะครับ แต่ว่าภายในคันนี้จะได้เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งเหมือนเดิมนะครับ สิบเอ็ด ที่นั่งเหมือนเดิม เบาะคู่หน้าเนี่ยคันนี้มันปรับแบบนี้ได้นะ อาจจะแบบมีโมเมนต์แบบนั่งหันหน้าจ้องตากันก็ได้นะครับผมมีให้จอกลางเพดานมีให้อุณหภูมิแยกซ้ายขวาเหมือนกัน
Okay.
เพิ่มเติมคันนี้ไมล์แค่ แปดหมื่น นะครับ แปดหมื่นแปด ด้านหลังเก็บสัมภาระคันนี้ค่อนข้างแบบอัจฉริยะนิดนึงนะ ผมว่านะ มันก็เก็บได้พอๆกับคันนู้นแหละ คัน V อ่ะ คันนี้กับคันนู้นเหมือนกัน เก็บได้พอกันสำหรับฮุนไดนะครับ ม่านรอบคันมีให้แล้วคันนี้เหมือนกัน อู้แน่นมาก ย้ำนะครับ ประตูออโต้สไลด์นะครับ ไฟฟ้านะ แต่ผมไม่ได้เปิดโหมดไฟฟ้านะ ผมเปิดเป็น manual ไว้นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า นะครับ เครื่อง เอ สอง นะครับผม บอดี้รถสีเทานะครับผม ภายในห้องเครื่องสมบูรณ์แบบทุกประการนะครับผม เครื่องไม่ได้เชนแล้ว ฝากระโปรงไม่มีแกะนะครับ สีเดิม ห้องเครื่องเดิมนะครับ สภาพไม่แปดหมื่นเลยนะครับ คันนี้ ทั้งสองคัน สิบสี่จุดสิบห้า กับ สิบเอ็ดจุดสิบสอง นะครับผมสองคันนี้นะครับผมวันปีต่างกัน ราคาต่างกันแน่นอนนะครับผมอ่ะปี สิบเอ็ดจุดสิบสอง คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รับประกันหลังการขาย หก เดือน สามพัน กิโลเมตรนะครับ ระยะใดระยะหนึ่งมาถึงก่อนนะ รับประกันเครื่องและเกียร์นะครับผมคันนี้ส่วนคันนี้นะครับผมปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า ราคาอยู่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมรับประกันเครื่องเกียร์ สอง ปี หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการสองหมื่น
Okay.
กิโลเมตรนะครับชอบรุ่นไหนแบบไหนก็ทักเข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันนนท์ได้เลยนะครับจะรีวิวเจาะจงเป็นคันๆเดี๋ยวนนท์ก็ทำให้ได้นะครับไม่มีปัญหาสอบถามได้เลยนะครับดูแลให้นะครับเดี๋ยวไปพบกันคลิปต่อไปว่ามีรถอะไรมาฝากนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับลูกค้าสวัสดีครับบ๊ายบาย